สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม พบกันนี้แล้วครับวันนี้วันที่แปดกันยายน สองห้าหกเจ็ด ขณะนี้เวลาสิบโมงเช้าครับ ได้เวลาออก มาเบิ่งไร่เบิ่งนาครับเมื่อวาน ไปหว่านปุ๋ยอีกหน้าหนึ่งเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ เมื่อวานยามแลงก็มาหว่านอยู่ครับแต่มันบ่แล้วก็เหลืออยู่ประมาณ งานหนึ่งนี่แหละครับงานสุดท้ายนี่ครับงานโพนนี่แหละ ก็มาเช้ามีแฮงครับพอดีออกมา ตัดหญ้าผู้เดียวครับมื้อนี้ ลมเย็นสบายเลยครับ สุดยอดเลยครับ ลม เหมือนกับมันจะบ่มีฝนล่ะครับพี่น้อง ถ้ามีก็จะมีทางที่มันเป็นข่าวเป็นหยังทางกรมอุตุเพิ่นบอกนั่นล่ะครับ แต่โซนอีสานใต้นี่แทบจะบ่มีเลยครับเนี่ย มันมีแต่ลม พัดวือวืออยู่คือเหมือนลมมัน คล้ายๆลมแบบ หวนให้ น้ำหายนะครับพัดน้ำหนีออกจากนานะครับแล้วก็เตรียมเขาจะเตรียมจะออกฮวงออกอันนี้แหละครับตอนนี้มันกำลังสิ เริ่มตั้งท้องแล้วครับ แต่ก็ไว้ใจยังบ่ได้แล้วครับยังเหลืออยู่ประมาณ เดือนเต็มๆเนาะ กว่าสิเข้าเดือนตุลามันก็ประมาณกลางๆเดือนหมุนเขาจังสิออกฮวงแล้วก็จังสิแบบ เตรียมสิสุกนะครับ ประมาณปลายเดือนนี่ก็เริ่มโผล่แล้วล่ะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นคอกำลังกลมครับเขาเรียกเขาเอิ้นบ้านเฮาเนาะ กำลังกลมเขากำลังกลมครับ บางบางคนก็ตั้งท้องแล้วครับเตรียมเตรียมออกฮวงแล้ว ตัวใดที่เขาหว่านก่อน เบิ่งติล่ะครับลมพี่น้อง ลมมันวันเหมือนกับ มันจะไม่มีฝนอ่ะบรรยากาศเหมือนมันจะแล้งอ่ะมันมัน ทิ้งช่วงอะครับเหมือนว่าฝนมันจะไปแล้วนะครับ แต่มันก็ยังเหลืออีกเดือนหนึ่งคือเดือนตุลาเป็นเดือนทดสอบ ว่าสิเบิดหรือบ่เบิดครับ ตัวนี้กันยากำลังได้แค่ต้นเดือนนึงเนาะ ไว้ใจยังบ่ทันได้ดอกครับ บางคนก็ว่าบ่มีน้ำแกงบ่มีน้ำสิมาท่วมดอกพุ่นเนาะ ก็รอแบบ ลองมันเข้ามาจัก สองสาม ลูกเบิ่งนะครับ แค่ มื้อเดียวแค่นั้นล่ะครับน้ำก็ขึ้น ท่วมน้ำมูลท่วมหยังมาได้ครับมันก็ทะลักมาแล้วครับแถวบ้านผม ก็มีน้ำมูลก็คือ บ่รอดครับท่วม แน่นอนคันน้ำมูลได้ล้นได้เออจากโคราชจากบุรีรัมย์นะครับ มาตัดหญ้าครับตัดตั้งหลายอาทิตย์แล้วบ่ทันฮอดโพนจักเทื่ออยู่ครับก็เลยย่างมาเบิ่งก่อนนะครับนี่ หญ้าในโพนก็แก่ล่ะ ในทางที่ ถนนเส้นใหญ่ที่เฮ็ดเข้ามานะครับคันแท้ใหญ่ที่ พูนขึ้นมาก็ยังบ่ทันฮอด งานสุดท้ายอยู่ครับน่าจะได้เบิดมื้อนี้ล่ะครับฮอดอยู่ดอกแต่ว่า อีกสามมื้อพอแล้วครับจังสิฮอดโพน ในในปริมาณส่ำกันก็คือมื้อละสองเที่ยว หญ้ามันแก่แห้งครับก็ฟ้าวเร่งเอาออกครับเพราะว่าเดี๋ยว เหลือเวลาเดือนกว่าๆก็ได้เกี่ยวข้าวแล้วครับ ประมาณไม่เกินไม่น่าจะเกินวันที่ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบปลายๆนะครับ ประมาณบ่เกินปลายเดือนตุลาครับ ประมาณนี้แหละครับ ก็จะได้เกี่ยวข้าวแล้ว เพราะว่าข้าวกคสิบห้านี่อย่างมากก็ไม่เกินวันที่สามสิบตุลาก็คือเรียบร้อยหมดแล้ว ก็คือเบิดธงนะครับ เกลี้ยงแล้วครับ ไม่เกินสามสิบตุลา วันนี้ต่อต่อช่วงจากสามสิบตุลาไปก็เป็นประมาณ กลางๆเดือนพฤศจิกาก็จะเป็นข้าวมะลิร้อยห้าแล้วครับวันนี้ก็ต่อเนื่องกันเลย เบิ่งที่ละครับลมพี่น้อง เอ้ย เบิ่งครับมันมัน มันเหมือนบ่มีฝนแล้วเนี่ยเบิ่งบรรยากาศแบบนี้ ตามความรู้สึกที่เคยเคยเห็นนะครับ แต่ลมวันๆแบบนี้คือลม พัดพัดน้ำหนีนะครับ น้ำในนาก็บ่ค่อยมีนะครับ นาทึ่งๆโน่นๆนะครับนี่แห้งไปเลยครับ บ่มีเขาเจ้าสิเตรียมปุ๋ยรอบสองมาหว่านกับขนปุ๋ยกลับคืนก็มี เพราะว่าดินมันแห้ง มันมีความซุ่มอยู่ในดินอยู่แต่มันบ่ได้เปียกแบบเหมือนกับมีฝนตกใหม่ๆนะครับ มันคนละอย่างกันหว่านไปปุ๋ยก็ค้างอยู่จั่งซั้น มันก็บ่ละลายครับเพราะว่าปุ๋ยรอบสองมันจะเป็นเม็ดแดงๆเนาะ บางเทื่อมันก็บ่ละลายคันบ่มีน้ำ แดดก็ร้อนนำครับ แต่ดียังมีลม เดี๋ยวจะพาพี่น้องไป เบิ่งหญ้านำคันแท่นี่ครับคันแท่ใหญ่นี่ เพียงหัวเข่าครับ เสียวขาอยู่เลยครับนี่ ย่านเหยียบข้องู เบิ่งทีละครับหญ้า ปีกายปีก่อนนี่ได้ตัดไปแล้วนะครับแถวนี้ ปีนี้มันมีหลายหม่องโพดก็เลยเลือกเอาหม่องใดใกล้ครับ ก็เลยบ่ได้มาตัดทางผีจักเทื่อมันก็เลยด้นครับ ด้นมันนี่มันก็ยาวเอายาวเอาครับ จนมันสิออกดอกล่ะหญ้าอันหญ้ากระดูกไก่ แต่ว่าหญ้าหวายนี่ออกแล้ว ออกดอกแก่เตรียมเฒ่าละ แต่ว่างัวก็กินคือเก่าล่ะครับ เบิ่งทีละครับหญ้า นี่ตัวนี้เป็นม้วนหญ้ากระดูกไก่ครับ ใบแหลมๆนี่ กับหญ้าดอกสีม่วงๆนี่งัวกินดีครับอ่อน ถึงมันจะแก่แต่มันก็อ่อน ถ้าเขาเอิ้นหญ้ามันหยังดอกครับ พ่อใหญ่เพิ่นก็เอาปุ๋ยมาใส่แล้วล่ะรอบสอง ตัวนี้ผมใส่แล้วเมื่อวานนี่ครับใส่ ฮอดงานสุดท้ายนี่ครับแต่ว่าเหลืออยู่งานเดียว ก็สิประมาณสองคุ สองคุก็สิประมาณสิบโลนี่น่าจะได้อยู่ครับ นี่ครับฮอยตัด ตัดเมื่อวานยามแลงเที่ยวหนึงครับ ตอนนี้ก็เอารถไถพ่วงก่อนแก่ขึ้นไปเอาครับ มันจะง่าย รถซาเล้งพ่วงข้างมันไปบ่ได้มันหนัก ต้องใช้วิธีการลากขึ้นไปเอาครับ เต็มรถไถนี่ก็ได้กินอยู่ประมาณมื้อหนึ่งอยู่ครับ มากับ เวียบห่างนี่แหละครับพอใส่ทูๆไถๆไป นี่ครับหลังจากตัดออกมันกับเปลี่ยน เปลี่ยนกับไปมากง่ายแต่ว่าดินบ่อยากอยากบ่เสมอปานใดเพราะว่า ขี้ไก่เดือนครับมันขุดดินขึ้นมามันก็เฮ็ด ขวยเฮ็ดหยังมันขึ้นมานี่มีแต่ก้อนใหญ่ๆ เฮ็ดให้อยู่รถยากครับรถมอเตอร์ไซค์รถหยังกระโดดดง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 เลย รถไถรถซุกนี่คันแม่นบ่มีของหนักก็ดุงดังดึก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 มาเลยครับ ถ้ามีหญ้ามันก็บ่บ่ดินปานใด หัวโดงก็บ่ได้เข้าหาหน่อไม้ยักเทื่อครับพี่น้อง เมื่อวานมีเขาเจ้าเข้าไปเขาก็ว่าบ่ได้คือกันครับก็เลย บ่อยากบ่อยากมีบ่อยากเข้าไปหาอย่ามันเสียเวลาครับ ปกตินี่ หน่อไม้ในดงนี่หลายครับ ฝนมันถิ่มช่วงนะครับเป็นเดือนล่ะ ตกเทื่อเดียวครับ ช่วงอาทิตย์ที่แล้วนั่นแหละที่ผมมาจับปลาขอนกับ อันเอาไปปล่อยนะครับ จับอยู่งานเทิงๆหมดแล้วครับ มันมือขึ้นพอจับแล้วกลางคืนมากก็ตกแห้งเติบ น้ำก็มีเนี่ยขึ้นมาก็เลยได้เอาปุ๋ยมาใส่ ที่เหลือก็ว่าสิย่างไว้ก่อน มาเบิ่งยานน้ำแห้งครับเลยเลยใส่มันแล้วครับ หน้านี้ลองใส่ปุ๋ยสูตรครับปีนี้ ใช้ของแนนซี่ยี่สิบสามยี่สิบ ใช้ไปสองถุงกว่าๆครับ บวกกับหมองบ่เหลียวก็สิเอายูเรียล่ะครับมาผิว ยูเรียสักประมาณสิบกิโล เนี่ยมันเริ่มออกเหลืองแห้ง เบิ่งครับ เบิ่งใบเขาปลิวแล้วครับพี่น้องพุ่นมันเป็นขื่นเป็นขื่นเป็นขื่นไปอยู่ เบิ่งติล่ะ ลมมันวันมันลมมันแรงนะครับมันลมแรงครับ ฟังทั้งหมดเขาก็เฮ็ดฟังกุดครับก็จะเตรียม เฮ็ดอ่าหมองดูดน้ำ ขึ้นมาเฮ็ดหน้าปังครับดูดน้ำจากกุดใหญ่ เขากำลังเคลียร์ฟังเคลียร์ หมอง ตั้งถังตั้งโซลาร์เซลล์ครับ แล้วก็ พอตะเกียวเขาแล้วนี่เขาก็จะมาขุดท่อครับ ท่อส่งน้ำขึ้นมา ตามคลองขึ้นมาครับ ก็สิได้เฮ็ดหน้าปังก็สิน้ำปัญหาก็คือน้ำแหละครับสิพอเพียงพอกันบ่ เพราะว่ากุดใหญ่กับมันบ่ได้กว้างบ่ได้ใหญ่ปานใด ปัญหาคือน้ำนี่แหละย่านได้ ระงับการเฮ็ดนาไว้เพราะว่าบางมันต้องใส่ประปาของหมู่บ้านนำอีกครับ แล้วก็ฟังทางท่ามกระดูดจากกุดใหญ่คือกันครับก็ใส่จากกุดใหญ่คือกันแต่แผนของเขาคือจะว่าดึงจากมูลครับ ดึงจากมูลมาแต่ไม่รู้ว่าน้ำมูลจะเพียงพอไหม นี่แหละปัญหาหนึ่งครับ ก็มันก็เป็นงบประมาณของภาครัฐเนาะเพิ่นก็อยากมาซอยแต่ว่าวัตถุประสงค์หลักก็คือน้ำนี่แหละมันขาดแคลน ยิ่งต่อไปนี้ก็คือมีแต่แล้งไปหนานะครับ แล้งก็ร้อนจัดอีกต่างหากเมษา เดือนมีนาเมษานี่ร้อนจัดเลยน้ำก็จะระเหยเร็ว นี่ครับฝนฝนตกวันวัน น่าจะเป็นวันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์กลางคืนนะครับ นี่ครับเฮ็ดให้น้ำขึ้นมาเลยครับ จากที่น้ำเริ่มแห้งหายไปหลายเติบแล้วครับ มันก็จะทำให้มีน้ำขึ้นมา ต่อลมหายใจให้ปลาให้ปลาคอนได้หลายมืออยู่ครับ บ่อนจุบจับจุบจับอยู่ครับ คันน้ำหลายกว่านี้ก็เป็นตาใส่เบ็ดอยู่ นี่น้ำมันน้อย ปลาบ่ทันใหญ่แห้งครับ ปลาคอ กำลังใหญ่อยู่ประมาณซ้ำสองนิ้วเนี่ยครับ ประมาณซ้ำ หน่อยก็ไข่ไก่นิดนึงครับ ผลแล้วคือประมาณสิบตัวสิบสิบกว่าตัวผลแล้วสิพอโล แต่ว่าแบบนี้แหละกินเหยื่ออย่างดีเลยนี่ ถ้าใส่เหยื่อขี้กระเดือนนี่ ติดเบ็ดอย่างดีเลยครับปลาคอรุ่นนี่หากินอย่างเร็ว โอ้ลมไหมครับพี่น้องเย็นสบายเลย เบิ่ง บรรยากาศรวมๆครับพี่น้อง มีเวลาก็สิได้ เข้าไปถ่ายรีวิวฟังกุดให้เบิ่งอยู่ครับว่าเขาเฮ็ดกันจั่งใดครับ เห็นแต่รถแมคโครคอยาว จกดินจกหยังอยู่ครับเพิ่นสองคัน บ่ได้เข้าไปเบิ่งจักเทื่อเห็นแต่รถแล่นไปแล่นมารถเขามาเทปูน เขาเฮ็ดฝั่งอย่างดีเลยครับ เอาปูนเอาหินมาเรียงเป็นฝั่งบ่ให้มันพังนะครับ เป็น เหมือนกับ เป็นฝั่งชลประทานนะครับ เอาหินมาเรียงเรียงเรียงแล้วก็เอาปูนเทปิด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 อย่างดี เพราะว่าขี่รถไปหน้าถ้ำนะครับ มันขี่ลัดไปนี่อะไรเนาะครับนี่ ขี่ลัดไปทางหัวดงนี่ครับแนมเข้าไปเห็นอยู่ครับ โอเคเลยครับ แต่ว่าย่านโครงการระยะยาวมันสิน้ำนี่ล่ะสิบ่มีพอบ่มีเพียงพอที่จะมาใส่ ลำพังแต่หน้าปีนี่ก็ยากละ หน้าปังมันเป็นหน้าแล้งอีกต่างหากยิ่งใส่น้ำตลอด หน้ายายปีนี้ผ่านเลยครับงามแฮง เพิ่นลงทุนบ่ค่อยหลายนำล่ะ ลงทุน แค่อั่น หว่านปุ๋ยก็ เรื่อยๆของเพิ่นครับ บ่ได้หว่านเป็นหนาเป็นหนาหว่านจะเป็นหม้องใดมันขี้หลายมันก็มาหว่านเอา มันก็ขึ้นเสมอของเพิ่นบัดนี้ใช้ได้เลยครับ มีหญ้า เขานกครับ เป็นฮวกเป็นห่วงโผล่ขึ้นมาเนี่ยอยู่นั่นหลายเติบอยู่ เพิ่นก็บ่ได้มันมาเอาแล้วเพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นบ่มีมีเรี่ยวมีแรง ก็ได้เบิ่งซอยเพิ่นนำแหละบางเทื่อก็หว่านปุ๋ยบางเทื่อเพิ่นก็บ่ชวนก็บ่ได้เอา มื้อใดหว่านพร้อมกันจั่งซี้ลงได้หว่านซอยเพิ่นอยู่บางเทื่อเพิ่นบ่อยากรบกวนเพิ่นก็เอามาเองเพิ่นครับ เอามาเองเพิ่นสองเฒ่าตายายเพิ่นก็เอามาหว่านของเพิ่น มื้อใดมาหว่านพร้อมกันนัดกันมื้อใด พร้อมเพรียงกันนี่จั่งซี้หว่านซอยเพิ่นอยู่ครับเพิ่นเพิ่นอยากหว่านเบิด ส่วนมากเพิ่นก็หว่านเองเพิ่น เนื่องจากว่า เสาร์อาทิตย์จั่งซี้มื้อหยุดจั่งซี้เพิ่นบ่มาเพิ่นมาวันธรรมดาผมก็บ่ได้อยู่แล้วเนาะกับผบต่างคนก็ต่างเฮ็ดงาน ส่วนราชการนำกันก็เลย มื้อหยุดก็มีแค่เสาร์อาทิตย์ครับ ก็เลยได้เป็นเกษตรกรวันหยุดนะครับ ส่วนมาก เกษตรกร วันหยุดวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้น หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ ครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามากดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ เข้ามาเบิ่งก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงมีโชคมีลาภมันหมาน คิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกประการครับ มีความสุขหลายๆ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาเบิ่ง ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ผมคอมเมนต์คอมหยัง ให้กำลังใจนำแหน่เด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ พ้อกันในคลิปหน้าครับผม บรรยากาศบ้านเฮาก็จั่งซี้แหละครับ ลงมือตัดหญ้าให้งัวต่อครับ สิเอาสองเที่ยวครับมื้อนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ